วันนี้เราจะมาตอบคำถามกัน สาม เรื่องเกี่ยวกับ Norden เก้าศูนย์หนึ่ง และ แปดเก้าศูนย์ AdventureR ซื้อคันไหนเอาไว้ touring ซื้อคันไหนเอาไว้ลุยป่า และอีกหนึ่งคำถามโลกแตกก็คือ สอง คันนี้เครื่องเดียวกัน แต่คันไหนขับมัน หรือคันไหนแรงกว่ากัน มาหาคำตอบได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมนิกครับ
สวัสดีครับผมทอมมี่ครับ
วันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่ร้าน SIRICHAI MOTORSALES เราอยู่กันที่เขาจินแร่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ
นิกกับทอมเนี่ยเป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนาะอยู่ที่
ครับ
KTM และ Husqvarna ลพบุรี by SIRICHAI MOTORSALES นั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิวแบบบางๆ เพื่อตอบคำถามคำถามเดียวเลย
บางๆ
นั่นก็คือถ้าจะเอาไปขี่ touring ระหว่าง Norden เก้าศูนย์หนึ่ง กับ
KTM แปดเก้าศูนย์ AdventureR
เอาคันไหน แล้วถ้าจะเอาไปลุย เอาไป Enduro เอาไป Adventure จะเลือกคันไหนดี มันขี่มันใช้แทนกันได้ไหม เดี๋ยวมาให้คำตอบกันนะครับ หลังจากไปทดลองขี่กันมาเรียบร้อยต้องบอกรถทั้งสองรุ่นเนี่ย เปิดตัวกันมาระยะหนึ่งแล้ว เราก็ขายออกไปในระดับหนึ่ง คนที่เป็นแฟนตัวยงใช้คำนี้ของ KTM และ Husqvarna เนี่ย เขาเลือกง่าย เขาจิ้มง่าย แต่หลายๆ คนที่เห็นแล้วรู้สึกชอบในดีไซน์ใน character ตัวรถของทั้งสองแบรนด์เนี้ยอยากจะรู้จักมันจริงๆ ก็ยังมีคำถามภายในหัวอยู่ว่าจะต้องเสียเงินสักครั้งหนึ่งเลือกคันไหนนะครับ
ครับ
เอาตรงๆขอเท้าความก่อน ทั้งสองคันนี้เป็นรถเหมือนเป็นรถพี่น้องกันน้องพี่ดอม
ใช่
มันเป็นพี่น้องกัน คือมันมา KTM Husqvarna ก็ต้องมาด้วย
อ่าประมาณนั้น
มันใช้เครื่องยนต์เดียวกัน ใช้เทคโนโลยีบางอย่างรวมถึงแชสซีบางส่วนใช้ตัวเดียวกัน ดังนั้นมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่มันจะเป็นพี่น้องกันไปโดยปริยายนะครับ แต่
character สองคันนี้ถูกวางมาต่างกันนะครับ
อย่าง Norden เนี่ยถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกเนาะเขาวางตัวเองว่ามันเป็น
อ่ะเห็นอยู่
touring เลย หนักไปทาง touring หนักไปทางเดินทาง
แบบวิ่ง เนี่ยฮะบางคนซุ้มติดล้อ
อ่า
อ่า
ดูง่ายๆเลย บางคนซุ้มติดล้อ
ตัวนี้ก็จะเป็น
บางคนยก
โคนบางคนยกแบบวิบาก
นะครับ แล้วก็แต่ก็ส่วน Adventure เนี่ยมันวางตัวเองไว้เป็น Adventure แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไปขี่ท่องเที่ยวได้ไหม ก็เดี๋ยวมาหาคำตอบกัน ผมขอพูดในฐานะคนที่ใช้รถในการเดินทางบ่อยแล้วกันอ่าวันนี้ที่เรามาทดสอบกันเนี่ยนะครับผมขี่ใน part ของ touring เนาะแล้วก็ได้มีโอกาสได้เอาทั้งสองคันนี้ไปขี่ touring ไกลๆด้วย อย่างทริปเอ่อไปกาญจนบุรีผมใช้
ทริปไหน
Norden ทริปไปกับ แปดสิบเก้า Rider ที่ไปเที่ยวเอ่อสวนผึ้งใช้ แปดเก้าศูนย์ AdventureR ไป ก็เลยได้รับรู้ในส่วนของเอ่อ feeling ในการ touring อ่ะได้อาจจะได้ดีหน่อย ต้องอธิบายอย่างนี้เอ่อด้วยรถทั้งสองคันนี้มันถูกออกแบบมาชัดเจนอยู่แล้วอย่างที่กล่าวไปข้างต้น ถ้าจะถามว่าเอ่อ Norden กับ แปดเก้าศูนย์ Adventure อันไหนเอาไป touring ดีกว่ากัน ผมใช้คำว่าเหมาะสมกว่ากันแล้วกันเนาะก็ต้องเป็น
เหมาะสมอันไหนเหมาะสมกว่ากัน
ขอชี้นำเลย ผมขอชี้ไว้เป็น
ชี้นำ
Norden มันมีเหตุผลรองรับนะพี่ทอม ไม่ใช่ว่าความรู้สึกของผมอย่างเดียวนะ ต้องไปตีโจทย์ก่อนรถ touring มันต้องมีคุณสมบัติอะไรหนึ่งมันต้องนุ่มนวลสองมันต้องสบายเพราะเราต้องขี่เดินทางไกลๆบางทีเราขี่
สบาย
แปดร้อย เก้าร้อย โลในวันเดียวเนี่ย
ใช่ลูกค้าเข้ามาโจทย์นี้เลย
อืมเครื่องยนต์ไม่ต้องไปแตะแล้วนะ แรงอยู่แล้ว เก้าร้อย ซีซี สองสูบของ KTM กับ Husqvarna เนี่ยเป็นเครื่องลูกเดียวกัน เปลี่ยนแค่ฝาครอบแคร้งเฉยๆนะนะครับต้องสบายต้องนุ่มนวลต้องเดินทางไกลได้ดี
สิ่งอำนวยความสะดวกครบความปลอดภัย
อืมอันนี้คือคำนิยามของรถ touring ในเจ้า Norden เนี่ยมันค่อนข้างมีมาให้ครบกว่า ตัวของ แปดเก้าศูนย์ AdventureR ยกตัวอย่างอย่างแรกเลยเบาะ
บอกของ Norden
เบาะเนี่ย Norden มันแผ่นใหญ่เลยนุ่มเป็นเบาะเจล
อ่าแล้วเป็นสองตอน
เป็นเบาะสองตอนนะครับแยกระหว่างคนขี่คนซ้อนไม่ไหลมารวมกันไม่คือแยกกันนั่งได้สบายนุ่มๆสบายๆเลยอย่างที่สองที่ผมรู้สึกได้คือเรื่องของระบบช่วงล่างตัว
นะครับ ครับ อ่า
Norden เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยให้เป็นโช้ค ดับเบิลยู พี มาเหมือนกันนะเหมือนกับ KTM แต่เป็น ดับเบิลยู พี Apex
เอเปก
ซึ่ง ดับเบิลยู พี Apex เนี่ยใครที่เป็นติ่ง KTM ติ่ง Husqvarna จะรู้ว่า Apex จะถูกใช้ในรถสาย Naked Bike สายใช้งานสายสนาม
สายทัวร์มาก่อนด้วยครับ
สาย อ่าสาย touring นะครับ character ของโช้คตัว ดับเบิลยู พี Apex เนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นโช้คติดสปอร์ตนิดนึงก็คือมันจะมันจะค่อนข้างแข็งแข็งกว่า
อ่า
X-Pro แล้วกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งแบบสปอร์ตนะเนาะมันจะเซตมาให้ค่อนข้างแข็งแข็งในที่นี้หมายถึงมันไม่ sensitive มากอะคือไม่ได้แบบตกนู่นนิดนี่หน่อยก็ยวบยาบยวบยาบบิดหน่อยก็ลอยก็ยวบขึ้นก็ช่วงล่างนะครับตอบโจทย์ในการเดินทางขี่แล้วรู้สึกนุ่มนวลกว่า แปดเก้าศูนย์ AdventureR เบาะนั่งสบายช่วงล่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น pain point สำหรับใครหลายๆคนก็คือเรื่องของความสูง
ความสูงของแปดเก้าศูนย์จะสูงกว่าก็สูง
อืม เพราะว่ามันต้องการเอาไปเขาเรียกว่าไปข้ามสิ่ง
อ่าต้องท้องต้องสูงไว้ก่อน
กีดขวาง อืมมันก็เลยเซตตัวรถไว้ในสูงแต่ส่วน
ใช่
Norden เนี่ยมันวางตัวเองว่าเป็น touring ท้องก็จะต่ำทีนี้พอท้องต่ำมันได้มาสองส่วนอย่างที่ผมชอบพูดคือมันได้เรื่องจุดศูนย์ถ่วงแล้วมันก็ได้เรื่องของการขับขี่ที่มั่นใจบางคนบอกโอ้โหสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าขี่ไม่ได้ขี่ Norden ได้นะหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับมัน
สบาย
มันเตี้ยกว่าตัว แปดเก้าศูนย์ AdventureR ระดับหนึ่งเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตา touring เนี่ยมันไม่ต้องการความดุดันอะไรขนาดนั้นผมเลยมองว่า Norden มันออกแบบมาให้แบบสุภาพนุ่มลึกยังไงใช้ใช้คำว่าอะไรผู้ดี
อ่า ผู้ดีก็ดูไฟใช่ไหม
ถ้า เค ทีเอ็ม เป็นคนบ้า Husqvarna คือผู้ดีเฮ้ยคำนี้ได้เลย
ผู้ดี
ก็มันจะวางตัวเองไว้เป็นเรโทรนิดๆเนาะสาย touring สายที่เอาไปขี่เดินทางก็จะมีภาพลักษณ์อีกแบบหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่า KTM แปดเก้าศูนย์ AdventureR touring ไม่ได้หลังจากที่ได้ไปลองขี่มานะจะรู้สึกว่ามันได้แหละไอ้เครื่องยนต์รถราคาขนาดนี้คุณจะเอาไปใช้อะไรก็ได้ผมชอบพูดตลอดอยู่ที่ชอบไม่ชอบแต่มันก็จะมีจุดที่ต่างกันที่ผมพูดมาเนี่ยที่มันย้อนแย้งกับความเป็น touring นิดนึงแค่นั้นเองเบาะก็เป็นเบาะกระดานใช่ไหมเบาะตอนเดียวเหลี่ยมๆ
ครับมันมันทำให้คนขี่สไลด์ตูดได้ไงหน้าหลัง
เอา อ่า หรือยืน grip แล้วมันรู้สึกกระชับกว่า
อ่าเบาะก็จะแคบกว่า
เพราะเบาะมันบาง อ่าเบาะมันแคบมันก็จะไปเสิร์ฟทางเอ่อ adventure ได้ได้เยอะกว่าหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็พูดเสมอว่าซื้อบิ๊กไบค์คันละครึ่งล้านเหตุผลอยู่เหนือความต้องการหรืออารมณ์ <laughs> ถ้าคุณแบบกูชอบ KTM อ่ะกูติดใจหน้าตาของ KTM อ่ะมันซื้อ Norden ไม่ได้คุณจะเอา KTM แปดเก้าศูนย์เนี่ยไปใส่ล้อ supermoto ขี่ street ก็ได้จะเอาไปขี่ใส่ยางวิบากเลยขี่เป็น hard enduro ก็ได้ถ้าไหวหรือจะเอามาขี่ touring ติดปี๊บข้างนู่นนี่นั่นก็ไม่ติดไม่มีปัญหาเช่นกันเหตุผลส่วนเดียวความชอบอยู่เหนือเหตุผลสำหรับรถมอไซค์นะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะทีนี้มาในส่วนของ Enduro บ้างกับคำถามที่ว่า Norden เก้าศูนย์หนึ่ง กับ แปดเก้าศูนย์ AdventureR ถ้าจะซื้อขี่ในเชิง Adventure สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคันไหนให้คนที่มีความชอบเป็นคนอธิบายดีกว่า
อะไรแบบนี้ ก็หลังจากไปขี่มาเมื่อกี้เนี้ยผมว่าตัวนี้จะตอบโจทย์แนว adventure หรือค่อนไปทาง Enduro
อืม
มากกว่า
แน่นอนอยู่แล้วหน้าตามันบอกอยู่แล้ว
โดยตัวนี้ ใช่มันก็จะมีข้อมูลทางด้านเทคนิค
อืม
อุปกรณ์นิดหน่อยอย่างเช่นโช้ค ดับเบิลยู พี ตัวหน้าครับพี่นิกเห็นใช่ไหม
ตัวนี้เป็น X Pro
ดับเบิลยู พี X Pro เนาะ
Explorer แหละอ่าใช่ไหม
อ่า X Pro มันจะถูกเซตตัวมันเองมาเพื่อรองรับการกระแทกได้มากกว่า อย่างนี้ดีกว่า
รับภาระได้เยอะกว่า คือมันถูกออกแบบมาให้ผจญภัยเนี่ยครอบคลุมเลยคำนี้มันจะให้ตัวได้เยอะ
ครับ
sensitive กว่านิดหน่อย
อ่า
อ่า
เวลาผมไปขี่เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าน้ำหนักของตัวรถเนี่ยสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบโลไม่เป็นปัญหาเลยนะครับรถถูกออกแบบมาทำให้ balance ดีเบาะที่แคบกว่าตัว Norden ทำให้เราควบคุมรถหนีบรถนะกระชับกว่า
พอเรายืนขี่เนี่ยน้ำหนักทิ้งลงไปข้างล่างจะสังเกตว่ามันเอาน้ำหนักน้ำมันในถังถ่ายลงมาข้างล่างหมดเลยเพราะถังน้ำมันอยู่ข้างล่างทั้งคู่นะครับทำให้น้ำหนักศูนย์ถ่วงตัวรถตอนเรายืนหรือตอนเรา
อ่า ครับ
grip ตัวรถแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำลงมาอีก
ใช่
เมื่อกี้นะทอมเอาไปขี่ Enduro มารู้สึกมันเบาถูกไหม
รู้สึกมันเบามันว้าวเลยแหละเพราะว่า
แล้ว balance มันดี
balance น้ำหนักที่มากของของตัวรถในขนาดนั้นนะมันก็ทำให้เรา
อืมเวลาผ่านอุปสรรคอะไรเงี้ย
control ข้ามอุปสรรคผ่านอุปสรรคอะไรแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
KTM แปดเก้าศูนย์ AdventureR นะครับมันก็จะมีโหมดพิเศษขึ้นมาอยู่ตัวหนึ่งอ่า Rally Mode ที่จะทำให้อัตราเร่งเนี่ยตอบสนองได้ไวขึ้นนะครับเหมาะสมกับทาง
อืม
Adventure ที่ดุดัน ทั้งนี้เจ้า Norden ก็ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกัน มันก็จะมีแพ็กเกจเสริมนะครับปีนี้ของ Norden แต่เขาจะไม่ได้เรียกว่า Rally นะเขาเรียกว่า Explorer
อ่า
อ่า Explorer Pack นะครับก็มีตัวเสริมเข้ามาทำให้มันทำหน้าที่ได้คล้ายเคียงรุ่นเพื่อนของเขานะครับ
อืม เรารู้อยู่แล้วหลายๆคนมองแล้วรู้สึกอยู่แล้วว่าไอ้แปดเก้าศูนย์เนี่ยมัน adventure ได้น่าจะดีถ้าเทียบสองตัวนี้ดีกว่าเหมาะกว่า Norden แน่นอนแล้วนะทอมเอา Norden ไปขี่ในรูปแบบออฟโรดเมื่อกี้เป็นไง
มันก็ขี่ได้นะก็ถือว่าได้ในในระดับหนึ่งเลยนะถ้าลูกค้ารู้สึกว่าฉันซื้อ Norden เข้าไปฉันจะลุยไม่ได้แล้วนะไม่ใช่
อืม
มันสามารถทำได้อาจจะไม่ถึงแปดเก้าศูนย์
แต่ผมมีแง่คิดอย่างนี้นะสมมุติว่าผมเนี่ย skill เต็มสิบ skill enduro ผมแค่ห้าเอง
อ่าฮะ
ผมไปขี่ Adventure แปดเก้าศูนย์ มันก็ได้ skill แค่ห้าดึงสมรรถนะตัวรถออกมาได้แค่ห้าถูกป่ะแต่ถ้าผมใช้
ครับ
Norden ผมก็มี skill อยู่ห้าเหมือนกันมันก็ดึงศักยภาพของ Norden ออกมาได้แค่ห้าผมพูดได้ไหมว่าถ้าทั้งสองตัวนี้ผู้ขับขี่ skill มือไม่ถึงไม่ได้ใช้ตึงเพดานขนาดนั้น
อ่า
มันไปด้วยกันได้เลย
มั่นใจไปด้วยกันได้เลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆเนาะอย่างยกตัวอย่างอย่างยางติดรถมามันก็ให้เป็น
ยังใช่
road มาเยอะตัวโน้นก็ให้เป็นห้าสิบ ห้าสิบ Adventure มา
แต่ยางนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้ใช้อยู่แล้ว
มันมันเป็นของที่เปลี่ยนได้อ๋อน้าทอมก็กำลังจะบอกว่าไปได้ทั้งคู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
ถ้าคุณ skill ล้นรถอยากไปจนสุดเพดานแปดเก้าศูนย์ให้เพดานในการออฟโรดได้สูงกว่าแต่ถ้าคุณแค่ขี่ในมุมมองของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะ
แปดเก้าศูนย์
road ไม่ว่าจะออฟโรด Norden ทำได้ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งตั้งกันมาเยอะแยะแล้วเมื่อกี้ผมทดลองให้ดูแล้วนะ
อ่า
เรื่องของคันไหนแรงกว่ากัน
โอ้โหมันเป็นปัญหาที่ต้องตอบ
ก็ในเมื่อคุณบอกว่ามันเป็นรถพี่น้องกันเครื่องใช้ลูกเดียวกัน ซี ซี เท่ากันเนี่ยแรงม้าหรือโหมดหน้าจงหน้าจอ ยู ไอ เดียวกันหมดเลยอันไหนแรงกว่าผมอะความรู้สึกผมเองตอนขี่ผมก็รู้สึกว่าแปดเก้าศูนย์มันแรงกระชากนะมันดูตืดๆกว่าแต่ความรู้สึกชี้วัดไม่ได้เผมก็เลยทำออกมาเป็นวิดีโอเปรียบเทียบศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบให้ดู สรุปมันพอกันแต่ความรู้สึกอะถ้าความรู้สึก แปดเก้าศูนย์ แรงกว่าที่มันรู้สึกแรงกว่านะเพราะว่าโช้คมัน sensitive มันให้ตัวได้เยอะพอเวลาเราเร่งออกไปปุ๊บมันยืดมันจะทำให้เราเหมือนรู้สึกหงายใช่ไหม
ใช่ อ่า แต่แต่จริงๆอ่ะแรงเท่ากันครับ
ไอเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นทั้งคันหมายถึงโช้คอะตอนบิดปุ๊บมันยกขึ้นทั้งคัน
ครับ อ่า
แต่ไอเนี่ยมันลอยหน้า
อ่าแน่นอน
มันเลยรู้สึกว่าแบบแรงกว่าป่าวะให้ตัวเลขของเวลาเป็นตัวชี้เลยว่าอันไหนแรงกันสรุปพอกันนี่ก็แล้วแต่คนจะชอบแต่ผมการันตีด้วยตัวเลขละก็เคลียร์เนาะเรื่องความแรงทำให้เห็นเลยชัดๆเคลียร์ไปเลยทีนี้เดี๋ยวสรุปดีกว่าเราจะสรุปให้ฟังเป็นความคิดของเราสองคนใช้คำนี้ชี้แนะไม่ชี้นำแล้วกันในส่วนตัวผมถ้าใครคิดว่าฉันจะหนักไปทางการเดินทางทางดำขี่ท่องเที่ยวตามอุทยานขี่ขึ้นเขาขี่ไปไปเหนือแล้วอยู่ดีๆอยากลุยลูกรังไปสัก
อ่า อ่า
สามสี่ โลอันนี้เชียร์ไป Norden นะความรู้สึกผม
แต่ถ้าใครแบบว่าฉันอยากมีรถเที่ยวคันหนึ่งนะแต่ adventure ได้ด้วย
แข่งได้ด้วย
ลุยได้ด้วยนะครับแข่งในพวกรายการ challenge เกี่ยวกับ adventure ได้
ลิมบาเลต เค ที เอ็ม ลงเพียบเลย
ลงได้นะครับรายการในไทยก็มีหลายรายการนะครับผมว่าคำว่า
อืม
Easy to Race เนี่ยไม่หนี แปดเก้าศูนย์ AdventureR นะครับถ้าคุณอยากเพิ่มเพดานเรื่อง Adventure ในตัวคุณนะครับการท่องเที่ยวหรือการแข่งขันหรืออารมณ์ตัวเองเนี่ยเพดานมันสูงกว่านะครับด้วยเจ้า เค ที เอ็ม แปดเก้าศูนย์ AdventureR มันจะช่วยคุณได้ครับเรื่องราคาตอนนี้มันไม่หนีกันแล้วนะครับลูกค้านิดเดียว
ก็อีกเรื่องนึงติดไว้ให้มั่นใจแล้วกันไหนๆเซลล์มาพูดแล้วให้เซลล์อธิบายหน่อยเรื่องของอะไหล่หรือเรื่องของความมั่นใจในการใช้งานใช้บริการรถสองยี่ห้อนี้
อ่า ครับทั้งสองยี่ห้อนี้ก็จะมี warranty นะพี่นิกหลักการรับประกันนะครับจาก เค ที เอ็ม Husqvarna ลพบุรีของเราเนี่ยสองปีนะครับแล้วก็อะไหล่ service ที่ SIRICHAI MOTORSALES เรามีพร้อมแม้ท่านจะอยู่ไกลเราก็จะมีทีมงานส่งไปให้ได้
อืม
นะครับส่วนการดูแลบำรุงบำรุงรักษาแล้วกันพี่นิกมันเป็นรถยุโรปเหมือนค่ายอื่นเลยสองปีนะถ้าเราตาม
ครับ
warranty นะคุณเข้าศูนย์แค่สามครั้งเองนะ
ซื้อ เค ที เอ็ม Husqvarna ยุคนี้ต้องกลัวอะไรนึกออกไหมไม่มี <laughs> มันไม่มีอะไรต้องกลัวไงถูกปะศูนย์บริการก็ทยอยเปิดเพิ่มนะครับราคาก็ดีแล้วก็เราก็กล้าการันตีว่าอะไหล่มันก็มีครบปัญหาเฉพาะรุ่นมันถูกแก้ไขช่างเรามันมีโน้ตฮาวเรื่องของการแก้ปัญหาจุกจิกจุกจิกพวกนี้เรียบร้อยหมดแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันไม่เหมือนยุคมืดยุคแต่ก่อนนี้แล้วนะครับอะไรที่มันพอจะแก้ปัญหาได้อะไรที่มันต้องเบิกได้เราเบิกได้หมดอย่างที่บอกเนาะก็ถ้าชอบก็ต้องเอาถ้ายังกลัวอยู่ก็ซื้อยี่ห้ออื่นเรามีขายเหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ต้อง เค ที เอ็ม อ่ะกูจ่ายตังค์ครั้งหนึ่งแล้วต้อง Husqvarna สุดท้ายแล้วถ้าใครอยากทดลองขี่สองคันนี้นะครับเชิญที่ เค ที เอ็ม Husqvarna ลพบุรีร้าน SIRICHAI MOTORSALES เปิดบริการทุกวันให้ลองขี่ได้เลยนะทอมจะพามาลองขี่แบบนี้ได้ไหมลูกค้าต้องการ
ได้สิ
ล้มมา
สบายมากฮะ
ถ้าลูกค้าล้ม
ให้ซื้อคันนั้นเลย
เออไม่ต้องรอตัดสินใจเดี๋ยวเรานัดไฟแนนซ์ไว้รอที่ร้านเลยประมาณนั้นเราไม่ห่วงรถเนาะ
ใช่ <laughs> ประมาณนั้น เนี่ยก็พามาทดลองขี่แบบพี่นิกแบบพี่ทอมแถวนี้เลยเลย
อืม ครับ
นะครับ
สุดท้ายนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ